ก่อนอื่นผมก็ต้องขอถอดแว่น แล้วก็ แกะเกาเอีย นะครับ ครับผม กราบสวัสดี
พี่ว่าใส่แว่นแล้วเอาเกาะยับปิดอย่างเดิมดีกว่า
สวัสดีครับศรีหนุ่มครับธนาวุฒิศรีเทพตัวแทนจากภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นครับศรีหนุ่มนั้นเป็นคนร่าเริงแจ่มใสอารมณ์ดีตลกหัวโปกแล้วก็ฮาด้วยนะครับถึงแม้ว่าหน้าตาจะไม่หล่อแต่ว่าก็ดูไม่เบื่อนะครับเข้ารอบไปผมจะรู้สึก ดีใจเป็นอย่างยิ่งเลยครับ เพราะว่ารายการนี้เป็นรายการที่เปิดโอกาสให้แก่คนที่ กล้าแสดงออกมุ่งมั่น
สวัสดีพี่น้องชาวตลกวันนี้ยกเวทีมาอีสาน เป็นโอกาสและให้ได้สืบสานตำนาน <laughs>
สำหรับศรีหนุ่มก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพี่น้องทางบ้านนะครับที่กำลังติดตามรับชมรายการ The Comedian Thailand นะครับให้ช่วยเป็นกำลังใจให้ศรีหนุ่มด้วยนะครับรวมไปถึงชาวอีสานของเฮานะครับน้องชาวขอนแก่นและก็ภาคอีสานสุขุสุคนนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้เด็กหนุ่มอีสานคนนี้ในเด้อครับเด้อ